เด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง ถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพียงเพราะรองเท้าที่เปื้อนโคลนของเขาเช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนที่ใครในโรงเรียนจะทันได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เฮลิคอปเตอร์ของมหาเศรษฐีก็ลงจอดตรงสนามโรงเรียนทำให้ครูใหญ่และคณะกรรมการถึงกับตะลึง พูดไม่ออก ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่ช่อง สุขใจในบั้นปลาย ถ้าหากคนเราตัดสินลูกหลานของเรา เพียงเพราะเสื้อผ้าเก่าๆหรือกระเป๋าสตางค์ที่ว่างเปล่า แล้วเด็กๆจะยังกล้าฝันถึงวันข้างหน้าได้อย่างไร ในสังคมที่ทุกอย่างถูกชั่งตวงวัดจากรูปลักษณ์ภายนอก แล้วจะยังเหลือพื้นที่อีกเท่าไหร่ให้กับศักดิ์ศรี ความดีงาม และความพยายามที่จะลุกขึ้นสู้ หากเรื่องราวนี้แตะหัวใจคุณลุงคุณป้า ขอฝากแชร์คลิปนี้ไว้ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อให้บทเรียนแห่งศักดิษฎีและความมุ่งมั่นได้ส่งต่อไปไกลยิ่งขึ้น และตอนนี้ ขอเชิญทุกท่านรับฟังเรื่องราวของเด็กชายชาวไทยคนหนึ่ง ผู้ที่ถูกไล่ออกเพียงเพราะความจน แต่กลับทำให้โรงเรียนนานาชาติทั้งโรงเรียนต้องก้มหน้าด้วยความละอาย จักรชัย เด็กชายวัย 17 ปี เติบโตท่ามกลางไร่ชาเขียวชอุ่มในเชียงรายทุกเช้า เมื่อหมอกยังขาวปกคลุมทางเดิน เขาจะช่วยแม่เก็บใบชาชุดสุดท้าย ก่อนจะรีบวิ่งไปที่ป้ายรถประจำทางพ่อของจักรชัย คุณประสิทธิ์ เป็นชาวไร่ที่ทำงานหนักทั้งปี แนบแน่นกับดินโคลนและฤดูฝนที่ไม่แน่นอนส่วนแม่ของเขา คุณมะลิ เป็นคนเก็บชาจ้าง มือเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน แต่ไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่ครั้งเดียว แม้จะอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก จักรชัยยังคงรักษาผลการเรียนยอดเยี่ยมไว้ได้ในโรงเรียนนานาชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดของเชียงรายทุกครั้งที่เขาก้าวผ่านประตูโรงเรียน ในชุดนักเรียนเก่าที่แม่รีดจนเรียบตั้งแต่เมื่อคืน เขาไม่เคยกลัวสายตาที่จ้องมองของเพื่อนๆ จักรชัยรู้ดีว่าเขาไม่มีเป้แบรนด์เนม ไม่มีนาฬิกาอัจฉริยะ หรือรถยนต์มาส่งเหมือนเพื่อนในห้องสิ่งเดียวที่เขามีคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าความรู้จะเปิดประตูชีวิตให้เขาได้ แต่โรงเรียนแห่งนั้นไม่ใช่ที่สำหรับเด็กอย่างเขาทุกครั้งที่จักรชัยเดินผ่านทางเดินในโรงเรียน เขามักได้ยินเสียงหัวเราะเยาะและคำพูดถากถางจากกลุ่มเพื่อนบางคน รองเท้าแบบนั้นมันเอาไว้ใส่ลุยนา ยังกล้าเดินเข้ามาในโรงเรียนนานาชาติอีกเหรอ คำพูดเหล่านั้นเหมือนเข็มทิ่มแทงศักดิ์ศรีของเขา แต่จักรชัยไม่เคยก้มหน้าเขาเรียนไม่ใช่เพราะต้องการพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่เพื่อเอาชนะโชคชะตาที่ชีวิตยัดเยียดให้เขาตั้งแต่เกิด เช้าวันนั้นเป็นวันจันทร์ธรรมดาอีกวันหนึ่งหมอกยังปกคลุมเทือกเขาเบื้องหลัง จักรชัยเดินเข้าโรงเรียนด้วยรองเท้าที่เต็มไปด้วยโคลนจากระยะทางไกลที่เขาเดินมาเขาไม่เคยคิดเลยว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อคาบเรียนแรกเพิ่งสิ้นสุด เสียงตามสายของโรงเรียนก็ดังขึ้นเรียกชื่อของเขา จักรชัย ไปที่ห้องผู้อำนวยการทั้งห้องเรียนเงียบลงชั่วครู่ สายตาหลายคู่หันมามอง เสียงกระซิบก็ดังแว่วขึ้น สงสัยจะโดนเพราะรองเท้าขาดแน่ๆ จักรชัยกำสายสะพายกระเป๋าแน่นเดินไปยังห้องผู้อำนวยการห้องนั้นเย็นเฉียบแอร์พ่นลมจนไหล่เสื้อของเขาสั่นตัดกับแสงแดดและกลิ่นโคลนที่ติดตัวเขามาผู้อำนวยการสุเทพนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้ขัดเงาสีหน้าเย็นชามือเคาะโต๊ะเป็นจังหวะข้างเขาคือครูประจำชั้นใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลสายตาหลบเลี่ยงไม่กล้ามองตรงมาที่จักรชัย จักรชัยเสียงของผู้อำนวยการดังขึ้นตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมหลังจากที่คณะกรรมการและผู้ปกครองพิจารณาแล้วโรงเรียนขอแจ้งว่าให้นักเรียนพ้นสภาพตั้งแต่วันนี้ ห้องทั้งห้องเหมือนจะหยุดหายใจจักรชัยยืนนิ่งสมองว่างเปล่าคุณครูครับผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยคะแนนผมยังดีผมไม่เข้าใจ ผู้อำนวยการสุเทพหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากแฟ้มวางลงบนโต๊ะใช่เธอไม่ได้ผิดแต่โรงเรียนแห่งนี้มีแนวทางที่ชัดเจนมุ่งสร้างบรรยากาศระดับนานาชาติที่เหมาะสมกับครอบครัวที่มีศักยภาพและทิศทางระดับโลกซึ่งเธอน่าเสียดายไม่เข้าเกณฑ์นั้น จักรชัยกระพริบตาความรู้สึกแน่นในอกแผ่ซ่านคำพูดของผู้อำนวยการไม่จำเป็นต้องอธิบายเพิ่มแค่เพราะเขาเป็นลูกชาวไร่ไม่มีพ่อแม่เป็นนักธุรกิจไม่มีบ้านใหญ่ให้เขียนในใบสมัครเขาก็ไม่สมควรมีที่นั่งในโรงเรียนแห่งนี้ เขายืนนิ่งลำคอตีบตันแต่เสียงยังแน่วแน่ถ้าอย่างนั้นค่าของนักเรียนมันขึ้นอยู่กับกระเป๋าสตางค์ของพ่อแม่ใช่ไหมครับ ผู้อำนวยการไม่ตอบเขาเพียงแค่ดันแว่นตาให้เข้าที่แล้วหันมองออกไปนอกหน้าต่างไม่มีคำขอโทษไม่มีความเห็นใจมีเพียงประตูบานหนึ่งที่ค่อยๆปิดลงเย็นชาราวกับสังคมที่เพิกเฉยต่อเด็กชายคนหนึ่งเพียงเพราะรองเท้าที่เปื้อนโคลน จักรชัยเดินออกจากห้องผู้อำนวยการอย่างช้าๆประตูปิดลงข้างหลังเขาหนักอึ้งราวกับจุดจบเขาไม่กล้ามองหน้าใครแต่เสียงกระซิบจากทางเดินยังดังชัดเจนมันโดนจริงเหรอนึกว่าคนเรียนเก่งจะรอดซะอีกคนอย่างมันน่าไปเรียนโรงเรียนรัฐเถอะอย่าฝันถึงที่นี่เลย เขาก้มหน้าเดินผ่านใบหน้าที่เคยนั่งเรียนด้วยกันเคยขอยืมสมุดการบ้านกันแต่ตอนนี้กลับได้เพียงหันหน้าหนีหรือพึมพำคำพูดที่ไร้เยื่อใยเย็นชาจนบาดลึกรองเท้าของจักรชัยที่เปื้อนโคลนเหยียบลงบนพื้นกระเบื้องที่สะอาดวาววับราวกับรอยเปื้อนที่คนอยากจะเช็ดทิ้งเขาไม่ร้องให้มีเพียงก้อนสะอื้นจุกแน่นอยู่ในลำคอแต่ละก้าวที่เดินดูหนักหนาราวกับแบกทั้งเนินชาชันอยู่บนบ่า เย็นวันนั้นขณะที่ประตูเหล็กเก่าส่งเสียงเอียดอาดเปิดออกคุณประสิทธิ์กำลังซ่อมแซมรั้วสวนผักส่วนคุณมะลิก็เพิ่งหาบน้ำกลับมาจากบ่อหลังบ้านเมื่อเห็นลูกชายกลับมาเร็วใบหน้าซีเซียวทั้งสองคนก็ถึงกับนิ่งงันไม่ต้องถามก็รู้ว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น จักรชัยวางกระเป๋าลงบนเก้าอี้ไม้ไผ่เก่าๆแล้วทรุดตัวนั่งลงกับพื้นเขาพยายามจะพูดแต่ต้องใช้เวลานานกว่าจะเปล่งเสียงได้พวกเขาไล่ผมออกแล้วครับแค่เพราะบ้านเราจน บ้านหลังเล็กเงียบงันราวกับลมยังไม่กล้าพัดผ่านช่องหลังคาคุณมะลิยกมือขึ้นปิดปากดวงตาแดงก่ำแต่ไม่มีน้ำตาสักหยดคุณประสิทธิ์เดินเข้ามาใกล้นั่งลงข้างลูกชาย วางมืออาตาที่เต็มไปด้วยตะปุ่มตะป่ำลงบนไหล่ของเขาเสียงของเขาต่ำแหบพร่าแต่หนักแน่นจากชัยคนอื่นอาจจะพรากเก้าอี้เรียนของลูกไปหรือเอาที่ในห้องเรียนไปจากลูกได้แต่ไม่มีใครพรากความดีและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของลูกไปได้เว้นแต่ลูกจะยอมทิ้งมันเอง จักรชัยเงยหน้าขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนั้นแววตาของเขาไม่ได้มีแต่ความอัดอั้นและน้อยใจแต่มีแสงบางเบารำไรอยู่ในนั้นแม้จะเล็กนิดเดียวแต่มันก็พอจะพาเขายืนหยัดต่อไปได้ตลอดค่ำคืนที่ยาวไกลเบื้องหน้า เช้าวันต่อมาหมอกยังคงเกาะอยู่บนยอดชาที่ผลิใบอ่อนกลิ่นข้าวสวยร้อนและไข่เจียวหอมอ่อนๆลอยอยู่ในครัวเล็กๆครอบครัวของจักรชัยนั่งล้อมวงอยู่รอบสำรับเรียบง่ายเหมือนทุกวันไม่มีใครพูดอะไรมากคุณมะลิตักไข่เพิ่มใส่ชามข้าวให้ลูกชายส่วนคุณประสิทธิ์ก็เพียงจิบชาเงียบๆสายตาเหม่อมองออกไปยังลานดินสีแดงหน้าบ้าน จักรชัยกินข้าวอย่างช้าๆดวงตายังบวมแดงจากคืนที่นอนไม่หลับในใจเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบแล้วทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ก็ดังมาจากไกลๆแรกเริ่มเป็นเพียงเสียงแปลกหูแล้วค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนแหวกทะลุม่านหมอกยามเช้า เสียงอะไรนะคุณประสิทธิ์วางถ้วยชาลุกเดินออกไปที่ชานบ้านยังไม่ทันพูดอะไรต่อคุณมะลิก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวเฉพาะตัวของใบพัดเฮลิคอปเตอร์ทั้งสามคนวิ่งออกไปที่ลานดวงตาเบิกกว้างตะลึงงัน บนท้องฟ้าเชียงรายที่ยังคลุมด้วยหมอกเฮลิคอปเตอร์สีดำมันเงากำลังลดระดับลงมาลมจากใบพัดพัดเอาใบชาและฝุ่นดินปลิวว่อนโลโก้เจริญฟิวเจอร์กรุ๊ปสัญลักษณ์สของกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรกรรมเทคโนโลยีใหญ่ที่สุดของไทยสะท้อนแสงแวววาวตรงข้างลำตัวเครื่องบินทำให้คุณประสิทธิ์ถึงกับกลืนน้ำลาย เฮลิคอปเตอร์บินวนหนึ่งรอบแล้วจึงค่อยๆลงจอดตรงที่ว่างกลางไร่ชาหน้าบ้านเมื่อใบพัดหยุดหมุนประตูก็เปิดออกและจากในนั้นชายคนหนึ่งก็ก้าวลงมารูปร่างสูงใส่สูทสีน้ำเงินเข้มรองเท้าหนังขัดเงาก้าวเดินอย่างมั่นใจเขาคือคุณวรุษมหาเศรษฐีที่โด่งดังที่สุดของเมืองไทยผู้อยู่เบื้องหลังหลายโครงการที่เปลี่ยนโฉมเกษตรกรรมไทยให้ทันสมัย ไม่มีใครในบ้านขยับได้คุณมะลิเอามือปิดปากคุณประสิทธิ์ถอยหลังไปครึ่งก้าวส่วนจักรชัยยืนนิ่งราวกับฝันกลางวันแต่ไม่ใช่คุณวรุษยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆกลางไร่ชาที่เต็มไปด้วยโคลนจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่หนักแน่น คุณวรุษค่อยๆก้าวเดินบนผืนดินที่ยังเปียกชื้นจากน้ำค้างสายตากวาดมองรอบบ้านที่แม้เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเมื่อสายตาหยุดลงที่ชายผู้ยืนเงียบอยู่ริมประตูไม้ไผ่เขาก็ชะงักไปครู่หนึ่งแล้วรอยยิ้มบางๆก็ผุดขึ้นที่มุมปากเขาเดินตรงเข้าไปเอ่ยขึ้นว่า ประสิทธิ์ใช่คุณประสิทธิ์ที่ไซต์งานฝายผาบ่องเมื่อก่อนหรือเปล่า คุณประสิทธิ์เบิกตากว้าง สับสน ก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆ ครับ เป็นผมแต่ท่านคือ คุณนวรุตหัวเราะเบาๆ เสียงทุ้มนุ่มแต่เปี่ยมด้วยอารมณ์ คือวิศวกรหนุ่มที่เคยตกน้ำ แล้วมีคนงานคนหนึ่งโดดลงไปช่วยทั้งที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากในวันนั้นคนนั้นก็คือผมนี่แหละ บรรยากาศเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะคุณประสิทธิ์ไม่เคยคาดคิดเลยว่าชายหนุ่มที่นอนหมดสติอยู่บนหลังเขาในวันนั้น วันนี้จะกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ที่คนทั้งประเทศชื่นชมคุณวรุตมองเขาด้วยสายตาซาบซึ้ง แล้วหันไปมองจักรชัย หนูเป็นลูกชายของประสิทธิ์ใช่ไหม เขาถามและเมื่อจักรชัยพยักหน้า เขาก็พยักหน้าตอบอย่างหนักแน่นถ้าอย่างนั้น วันนี้ลุงมารับหนูไปมีบางอย่างที่ต้องจัดการกับผู้อำนวยการโรงเรียนเก่าของหนู จักรชัยเบิกตากว้าง ยังไม่เข้าใจความหมายทั้งหมดในประโยคนั้น แต่แววตาของคุณวรุตไม่ได้ล้อเล่นนั่นคือสายตาของคนที่ผ่านชีวิตมามาก คนที่รู้ดีว่าตัวเองจะทำอะไร และรู้ชัดว่าเขาไม่อาจปล่อยให้เด็กคนหนึ่งถูกผลักออกจากรั้วโรงเรียน เพียงเพราะความจน คุณวรุตหันไปหาคุณประสิทธิ์ ก้มศีรษะเบาๆอย่างสุภาพ ขอยืมตัวลูกชายคุณสักเช้าหนึ่งได้ไหมครับ คุณประสิทธิ์ยังไม่ทันตอบ แต่ในแววตานั้นก็สว่างขึ้นด้วยความหวังที่ซ่อนไว้ไม่มิดส่วนจักรชัย เขาเพียงยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงในอก ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า มีเพียงความรู้สึกว่านี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่รองเท้าเปื้อนโคลนของเขากำลังจะก้าวไปสู่การเดินทางที่ไม่ธรรมดา เวลาประมาณ 9 โมงเช้า สนามโรงเรียนนานาชาติเชียงรายอย่างร่มรื่นใต้เงาไม้ใหญ่ นักเรียนกำลังเข้าแถวเพื่อเตรียมเข้าชั่วโมงกิจกรรม เสียงตามสายเพิ่งเริ่มดังขึ้น ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็สั่นสะเทือนด้วยเสียงเครื่องยนต์กึกก้องทุกคนเงยหน้าขึ้นมองเฮลิคอปเตอร์สีดำมันวาวลำหนึ่งกำลังลดระดับลงช้าๆ ใบไม้พลิ้วสะบัด ฝุ่นคลุ้งไปทั่ว เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์นักเรียนคนหนึ่งร้องขึ้น แล้วทั้งสนามก็โกลาหลครูวิ่งออกมาดู รองผู้อำนวยการโทรศัพท์ไม่หยุด ส่วนผู้อำนวยการสุเทพรีบวิ่งลงมาจากชั้นสอง ใบหน้าซีดเซียว ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีตราสัญลักษณ์ เจริญฟิวเจอร์กรุ๊ปประทับอยู่ชัดเจน ค่อยๆลงจอดกลางสนามอย่างสง่างาม ราวกับหมัดที่ชกเข้าหน้าความเงียบสงบอันโอหังของโรงเรียนนอเมื่อใบพัดหยุดหมุน ประตูก็เปิดออก และคุณวรุตก็ก้าวลงมาไม่มีบอดี้การ์ด ไม่มีเลขา มีเพียงสูทเรียบหรู แต่รัศมีที่เปล่งออกมาทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง คุณสุเทพรีบเดินเข้าไป ยิ้มฝืดๆ โค้งศีรษะ สวัสดีครับท่าน ไม่ทราบว่าท่านมีธุระอะไรหรือครับ คุณวรุตไม่ยื่นมือให้จับเขาก้าวขึ้นบันไดสองขั้นเข้าสู่โถงใหญ่ แล้วหันกลับมามองบรรดาครูและนักเรียนที่ยืนล้อมอยู่เสียงของเขาดังชัด ไม่ต้องใช้ไมโครโฟน เมื่อวานนี้ โรงเรียนของพวกคุณได้ทิ้งเมล็ดพันธุ์ทองคำหนึ่งเมล็ด เพียงเพราะเปลือกนอกที่ยากจนของมัน เสียงกระซิบเงียบลงทันทีทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา วันนี้ผมมาเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์นั้นกลับคืนเด็กคนนั้นคือบุตรชายของคนที่เคยช่วยชีวิตผมแต่ผมไม่ได้มายืนที่นี่เพราะบุญคุณผมมายืนที่นี่เพราะผมรู้ว่าโลกนี้ต้องการคนอย่างเขามากกว่ายูนิฟอร์มหรูที่ไม่รู้คุณค่าของโอกาสที่ตัวเองมี กลางสนามจักรชัยก้าวลงจากเฮลิคอปเตอร์ในชุดธรรมดาแต่สายตาแน่วแน่และเป็นครั้งแรกที่เขาคือคนทำให้โรงเรียนแห่งนี้ต้องก้มหน้าลงเงียบงัน ท่ามกลางสายตาทุกคู่คุณวรุษเดินไปข้างหน้าอีกก้าวหยุดตรงหน้าคุณสุเทพเขาหยิบแฟ้มเอกสารออกจากกระเป๋าวางลงบนโต๊ะหินข้างเสาธงจุดศูนย์รวมแห่งเกียรติยศของโรงเรียน ในนี้คือแผนการสนับสนุนงบประมาณ50ล้านบาทไม่ใช่เงินกู้ไม่ใช่การโปรโมทแต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตการศึกษาของจังหวัดนี้เขาพูดชัดถ้อยชัดคำสายตายังคงจ้องตรงไปที่คุณสุเทพแต่ผมมีสองเงื่อนไข ทั่วทั้งสนามเงียบสนิท 1. คืนสถานะนักเรียนให้จักรชัยลูกชายคุณประสิทธิ์ 2. ขอโทษเขาอย่างเปิดเผยต่อหน้านักเรียนและครูทุกคนเพราะโรงเรียนได้เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนดีคนหนึ่งเพียงเพราะพ่อแม่ของเขาใส่เสื้อเก่า คุณสุเทพกลืนน้ำลายเหงื่อเริ่มผุดที่หน้าผากสายตานักเรียนมองจ้องคณะครูบริหารด้านหลังก็เงียบงันไม่มีใครกล้าพูดในช่วงเวลานั้นอำนาจไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือใบปริญญาแต่อยู่ในมือของชายที่เคยจนแต่ไม่เคยลืมคำว่าความยุติธรรม เมื่อไม่เหลือทางเลือกผู้อำนวยการสุเทพก็ก้มศีรษะต่ำเสียงเขาสั่นเครือผ่านไมค์ประกาศทางโรงเรียนขออภัยนักเรียนจักรชัยเป็นอย่างสูงสำหรับการตัดสินใจที่ขาดความไตร่ตรองซึ่งทำให้เขาเจ็บปวด เสียงนั้นแผ่วเบาท่ามกลางลานกว้างแต่จักรชัยยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ก้มหน้าไม่ยิ้มเขาก้าวไปหนึ่งก้าวมองตรงไปที่ผู้อำนวยการแล้วหันไปทางนักเรียนทั้งโรงเรียน ขอบคุณครับแต่ผมจะไม่กลับมาเรียนที่นี่อีก ทั้งสนามนิ่งงันราวกับหยุดหายใจ จักรชัยเงยหน้าเสียงเขาช้าแต่หนักแน่นดังก้องท่ามกลางความเงียบผมอยากเรียนในที่ที่ซึ่งคุณค่าของคนไม่ต้องพิสูจน์ด้วยเลือดและน้ำตาที่ที่ความดีไม่ถูกตัดสินด้วยรองเท้าที่เปื้อนโคลน ไม่มีใครพูดไม่มีใครหัวเราะคำนั้นไม่ใช่แค่การปฏิเสธแต่มันคือฝ่ามือที่ตบเบาๆลงบนความอคติที่โรงเรียนแห่งนี้เคยหล่อเลี้ยง จักรชัยหันหลังกลับก้าวเท้าอย่างมั่นคงไปยังเฮลิคอปเตอร์ที่จอดรออยู่ทิ้งไว้เบื้องหลังคือสนามโรงเรียนอันเงียบงันและบทเรียนที่ยิ่งใหญ่กว่าบทเรียนใดๆในหนังสือแบบเรียน บ่ายวันนั้นเมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำเดิมทะยานขึ้นจากสนามโรงเรียนมันไม่ได้เพียงพาจักรชัยออกจากสถานที่ที่เคยปฏิเสธเขาแต่มันยังเปิดประตูบานใหม่ประตูที่ผู้คนมองเห็นศักยภาพไม่ใช่ชาติกำเนิดไม่กี่วันหลังจากนั้นจักรชัยก็เดินทางไปกรุงเทพกับคุณวรุษอย่างเป็นทางการและก้าวเข้าสู่ศูนย์วิจัยเกษตรกรรมสมัยใหม่เจริญฟิวเจอร์ แลบ ตึกกระจกกลางกรุงเทพอันหรูหราเต็มไปด้วยผู้คนแต่งตัวเรียบหรูมือถือแท็บเล็ตพูดกันด้วยศัพท์เทคนิคที่ซับซ้อนในสภาพแวดล้อมเช่นนี้จักรชัยเด็กชายผู้สวมรองเท้าเปื้อนโคลนและพูดจาตรงไปตรงมากลายเป็นหัวข้อให้คนพูดถึงอย่างรวดเร็วมีคนกระซิบเด็กฝึกงานพิเศษเหรอหน้าตาเหมือนนักเรียนมัธยมจะช่วยอะไรได้บ้างก็หัวเราะเยาะคงเป็นญาติผู้ใหญ่แหละเข้ามาเพราะเส้น แต่จักรชัยไม่ตอบโต้เขาเงียบตั้งใจดูงานจดบันทึกอย่างละเอียดทุกโครงการที่กำลังดำเนินการในการประชุมหนึ่งที่ทีมวิจัยติดขัดกับการวางระบบชลประทานในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดจักรชัยเป็นคนเดียวที่ยกมือขึ้นแม้จะลังเลในตอนแรกแต่คำพูดของเขาชัดเจนทีละคำดินเปรี้ยวที่อุดรธานีผมเคยผ่านไปดินแบบนั้นไม่ได้เปรี้ยวเพราะน้ำอย่างเดียวแต่เพราะเขาขุดเอาชั้นหน้าดินออกถ้าเราไม่รักษาชั้นอินทรียวัตถุด้วยพืชที่มีรากป้องกันดินเทคโนโลยีอะไรก็ใช้ไม่ได้ผล ทั้งห้องประชุมเงียบวิศวกรมากประสบการณ์เริ่มหันมามองเขาด้วยสายตาใหม่ เพียงสัปดาห์ถัดมาเขาได้รับมอบหมายให้ลงพื้นที่จริงที่หนึ่งในเขตดินเปรี้ยวจัดของอุดรธานีพื้นที่ที่เคยล้มเหลวในการปรับปรุงมาแล้วถึง3ครั้งและทำให้โครงการถูกระงับมานานเกือบปีโดยปกติงานแบบนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กฝึกงานที่ยังไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแต่สำหรับคุณวรุษอายุไม่สำคัญเท่าความเข้าใจชีวิต จักรชัยสะพายเป้เดินทางลำพังสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพกติดตัวไม่ใช่แผนงานหนาแน่นหรือแผนที่ดาวเทียมแต่คือประสบการณ์จากวัยเด็กที่ลุยนาความทรงจำเกี่ยวกับผืนดินและความพยายามที่ไม่เคยถอยหนีจากความอยุติธรรม อุดรธานีต้อนรับจักรชัยด้วยฤดูแล้งที่แห้งค่อนข้างดินแตกระแหงลมกรรโชกพัดกลิ่นเปรี้ยวของดินเปรี้ยวลอยขึ้นจากใต้ดินทีมวิศวกะที่ไปด้วยล้วนเป็นคนเก่งมีทั้งอุปกรณ์ตรวจวัดโดรนสำรวจและแผนปรับปรุงที่อนุมัติมานานจักรชัยยืนเงียบจดบันทึกตั้งใจฟังและดูรอยแตกร้าวบนผิวดินทุกเส้น พวกเขาเริ่มติดตั้งระบบต้นแบบระบบอัดชั้นหน้าดินเพื่อกันไม่ให้น้ำเปรี้ยวจากใต้ดินซึมขึ้นเครื่องจักรส่งเสียงดังกึกก้องทั่วไร่แต่ไม่ถึง1สัปดาห์สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นฝนหลงฤดูตกลงมาอย่างหนักตกต่อเนื่องราวกับท้องฟ้าโกรธแค้น ระบบทั้งระบบพังทลายภายใน2วันน้ำไหลย้อนเข้าไปในร่องดินอัดแน่นทำให้พื้นที่พังทลายทีละจุดดินเปรี้ยวผุดขึ้นมาอีกหนักกว่าครั้งก่อนทีมวิศวกรสับสนบางคนเสนอให้หยุดโครงการชั่วคราวแต่จักรชัยเขาไม่ถอย ในวงประชุมเล็กๆท่ามกลางท้องฟ้าครึ้มจักรชัยลุกขึ้นเสนอแนวคิดใหม่ง่ายประหยัดและแปลกจนทุกคนต้องตกตะลึง เราไม่ควรบังคับดินให้ต่อต้านธรรมชาติปล่อยให้ดินหายใจแทนที่จะกันน้ำให้เรานำน้ำสร้างบ่อพักน้ำไว้กลางแอ่งต่ำแล้วปลูกต้นกระถินไว้รอบๆมันมีรากแผ่ยึดหน้าดินทนดินเปรี้ยวและฝนตกหนักได้ ตอนแรกทุกคนเงียบแต่เมื่อหัวหน้าทีมถามว่าใครกล้าลองจักรชัยก็เป็นคนแรกที่ก้าวออกไป ภายใต้การสนับสนุนอย่างระมัดระวังจากทีมงาน โครงการต้นแบบเริ่มขึ้นภายใน 10 วันต้นกระถินถูกปลูกล้อมเป็นวงรอบบ่อดินเหนียวทุกอย่างยังดูไม่มั่นคง จนกระทั่งมีข้อความแจ้งเตือนพายุฝน ฝนจะตกหนัก 3 วันติดที่อุดรธานี ทุกคนตึงเครียดแต่ครั้งนี้ จักรชัยไม่หวั่นเขายืนกลางทุ่ง แหงนมองท้องฟ้าดำ ในใจมีเพียงความเชื่อว่าถ้าดินยังมีชีวิต มันจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ฝนตกลงมาอย่างหนักหน่วงแต่เมื่อท้องฟ้าค่อยๆสว่าง สิ่งมหัศจรรย์ก็ปรากฏ บ่อพักน้ำเก็บน้ำไว้ได้ตามที่คำนวณ ดินรอบข้างไม่ทรุด ไม่พัง ชั้นหน้าดินไม่ไหล ต้นกระถินยังยืนหยัด เขียวขึ้นหลังฝน หญ้าป่าค่อยๆเริ่มขึ้นใหม่ผืนดินที่เคยแตกระแหงกลับอวนกลิ่นชื้นสดชื่นแผ่นดินที่เคยถูกเรียกว่า เขตตาย กำลังฟื้นคืนชีพ เพราะภูมิปัญญาของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะโคลนติดรองเท้า ข่าวการทดลองของจักรชัยที่ช่วยให้บ่อพักน้ำแบบอ่อนต้านทานฝนตกหนักได้ แพร่กระจายไปทั่วทุ่งนาในอีสานเหมือนไฟลามทุ่งชาวนาแห่มาดูด้วยความสงสัย แล้วเปลี่ยนเป็นความชื่นชมไม่มีใครเชื่อมาก่อนว่า นาข้าวที่เคยปล่อยทิ้งเพราะดินเปรี้ยว วันนี้จะกลับมาหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ได้อีกดินเปลี่ยนสี น้ำใสขึ้น กระถินยืนต้น และกลางบ่อน้ำนั้น คือฝูงปลาตัวน้อยที่ชาวบ้านนำมาปล่อยไว้เป็นคำขอบคุณเงียบๆ ไม่ถึง1 เดือนหลังจากนั้น ผู้ว่าราชการจาก3จังหวัดใกล้เคียงนครพนม สกลนคร และกาฬสินธุ์ได้ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการถึงกลุ่มบริษัทเจริญฟิวเจอร์กรุ๊ปขออนุญาตนำรูปแบบการฟื้นฟูดินนี้ไปขยายผลในพื้นที่ของตนมีการจัดประชุมด่วนที่กรุงเทพ รวมผู้เชี่ยวชาญ วิศวกร และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเข้าร่วม แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือชื่อที่ถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมนำโครงการขยายผลระดับภูมิภาคครั้งนี้ คือจักรชัย เด็กหนุ่มอายุยังไม่ครบ 18 ปี ไม่มีวุฒิการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย และเมื่อเดือนก่อนเพิ่งถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานสากลบัดนี้ เขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำโครงการระดับภูมิภาค ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่เกษตรนับหมื่นไร่ และชีวิตของชาวนาอีกนับหมื่นครัวเรือน ในพิธีแต่งตั้งอันเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยเกียรติที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท คุณวรุษกล่าวเพียงประโยคเดียว ผมเลือกคนที่เคยถูกมองข้ามมากที่สุด เพราะเขาคือคนที่สอนเราว่าความภาคเพียร ปัญญาจากชีวิตจริง และความดีงามในใจคือกุญแจที่เปลี่ยนได้ทั้งผืนดินและอคติของสังคมนี้ จักรชัยก้าวขึ้นเวที ในเสื้อเชิ้ตธรรมดา ไม่มีตราสัญลักษณ์ ไม่มีความหรูหราแต่ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นคงเขาไม่ต้องการเวทีใหญ่โตเขาต้องการเพียงโอกาสและตอนนี้เขากำลังเขียนนิยามใหม่ของคำว่าคุณค่าของคน ตลอดการเดินทางลงพื้นที่3จังหวัดในภาคอีสาน แม้จะมีรถรับส่ง ห้องทำงานปรับอากาศ และคำเชิญสัมภาษณ์จากสื่อทุกแขนง จักรชัยก็ยังคงยึดวิถีเดิม ทุกครั้งที่ลงพื้นที่ เขาจะสวมรองเท้ายางคู่เก่า พื้นสึก รอยขาดชัดเจนคู่เดียวกับที่แม่เคยซื้อจากตลาดอำเภอในราคาหลายร้อยบาท ตอนที่ทั้งบ้านต้องอดเนื้อ1 สัปดาห์ เขาไม่เก็บรองเท้าคู่นั้นไว้เพราะเสียดาย แต่เพราะทุกเส้นด้ายที่หลุดลุ่ย ทุกรอยเปื้อนที่ตกค้างคือความทรงจำ มันพาเขาย้อนกลับไปสู่เช้าตรู่ที่เขาลุยโคลนเก็บใบชากับแม่ ไปยังบ่ายวันนั้นที่เขายืนเงียบต่อหน้าชั้นเรียนที่หัวเราะเยาะ และไปถึงวันที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกเขาว่า เธอไม่เหมาะกับที่นี่เพราะบ้านเธอไม่มีฐานะ รองเท้าเก่าคู่นั้น เตือนจักรชัยเสมอในทุกครั้งที่เขาเริ่มคิดว่าตัวเอง เก่งพอแล้ว ว่าความจนไม่ใช่รอยด่าง แต่มันคือผืนดินที่หล่อหลอมให้จิตใจแข็งแกร่งเขาไม่เคยปฏิเสธว่าตัวเองมาจากครอบครัวยากจน แต่เขาไม่เคยยอมให้ใครดูแคลนเขาเพียงเพราะเรื่องนั้น ในการบรรยายสร้างแรงบันดาลใจครั้งแรก ที่บริษัทจัดขึ้นท่ามกลางนักศึกษาเกษตรกรรมหัวกะทิกว่า100 คน จักรชัยไม่พูดถึงเทคโนโลยีเขาไม่เปิดสไลด์เขาเพียงยกรองเท้าเก่า ขึ้นสูง แล้วกล่าวช้าๆ นี่คือเพื่อนร่วมทางของผม มันพาผมผ่านทุ่งดินเปรี้ยว ผ่านวันที่ผมถูกไล่ออก และพาผมมายืนตรงนี้ในวันที่ผมนำโครงการระดับประเทศคนอาจมองเห็นผมเป็น เด็กจนแต่ผมยืนตรงนี้เพื่อพูดว่าคนจนไม่ไร้ค่าสิ่งที่ทำให้คนหนึ่งคนมีค่า คือวิธีที่เขาไม่ยอมล้มลง แม้จะถูกผลักให้ล้ม ทั้งห้องเงียบไม่มีเสียงปรบมืออื้อมีเพียงดวงตาหลายคู่ที่เริ่มสั่นระริก และหัวใจของคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่เริ่มเชื่อว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจไม่ได้มาจากความหรูหรา แต่อยู่ในก้าวแรกที่เปื้อนโคลนและยังกล้าเดินไปต่อแม้จะถูกโลกเมิน เย็นวันนั้น พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลับแนวเขาที่ไกลลิบแสงสุดท้ายทอดยาวลงบนไร่ถั่วเขียวที่เรียงรายราวพรมธรรมชาติจักรชัยยืนอยู่บนชั้นบนสุดของสถานีควบคุมภาคสนาม สถานที่ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่สัปดาห์สายลมเย็นโชยผ่านปลายผม และเบื้องล่างผืนนาเขียวขจีกำลังออกดอกเป็นช่อสีขาวละเอียดราวคำสัญญาแห่งฤดูเก็บเกี่ยวที่สมบูรณ์ เขาไม่พูดอะไรแค่ยืนนิ่งแต่ในใจกลับพลุ่งพล่านทั้งความขอบคุณ ความโล่งใจ และความเข้าใจถึงสิ่งที่แท้จริงในชีวิตทุกหยาดเหงื่อ ทุกวันที่ถูกผลักไสทุกคืนนอนที่ไม่ได้นอนเพื่อวาดแผนงาน ทุกฝนที่เคยเปียกเท้าของเขาจนเต็มไปด้วยโคลนตอนนี้ ทั้งหมดนั้นได้กลายเป็นดินเก่าที่ฟื้นกลับมาได้อีกครั้งด้วยศรัทธาและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆข้อความจากคุณวรุษสั้น แต่เพียงพอที่จะเปลี่ยนบทหนึ่งของชีวิต จักรชัย ลุงอยากให้เธอเข้าร่วมทีมยุทธศาสตร์หลักของบริษัทเริ่มเดือนหน้าพร้อมไหม จักรชัยมองหน้าจอ ปลายนิ้วเขาพิมพ์ตอบทีละคำ โดยไม่ลังเล พร้อมครับ เขาเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋า สูดลมหายใจลึกบนมือยังมีรอยด้านจากการจับจอบเสียม แต่ในสายตาไม่มีอีกแล้วความลังเลของเด็กชายยากจน มีเพียงสายตาของคนหนุ่มที่เพิ่งก้าวข้ามเส้นแบ่งแห่งอคติ ข้ามแผลของความด้อยค่าในใจ และมองเห็นขอบฟ้าเบื้องหน้าที่เปล่งประกาย จักรชัยยิ้ม เพราะเขารู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ความฝันของเขาไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครอีกแล้ว เรื่องราวของจักรชัยไม่ใช่แค่การต่อสู้ของเด็กชายคนหนึ่งท่ามกลางอคติที่โหดร้าย แต่มันคือการเตือนใจลึกๆถึงเราทุกคน ว่าคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าที่เขาสวม ไม่ได้อยู่ที่ครอบครัวที่เขาเกิดมา แต่อยู่ที่ความเมตตาในใจ ความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับความอยุติธรรม สังคมอาจแบ่งแยกคนเป็นชั้นๆ แต่ผืนดินไม่เคยเลือกใคร หากเขายอมลงแรงและหยาดเหงื่อจริงๆ คนที่เคยถูกปฏิเสธ เคยถูกเหยียดหยาม หากรักษาความดีและไม่หยุดเรียนรู้สักวันหนึ่ง เขาจะลุกขึ้นยืนได้ด้วยขาของตัวเองอย่างสง่างามต่อหน้าคนที่เคยหันหลังให้เขา และเหนือสิ่งอื่นใด เรื่องนี้กำลังบอกเราว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์ตัดสินความฝันของใคร ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่ก้มหัวให้กับการดูถูก ทุกก้าวที่เราก้าว แม้จะเริ่มจากดินโคลน ก็สามารถพาเราไปถึงขอบฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงสว่างได้ หากเรื่องของจักรชัยทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกซาบซึ้ง หรือมีศรัทธาเพิ่มขึ้นในคุณค่าของความเพียรและความดี ขอฝากแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักและอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อที่เราจะได้พบกันอีกครั้งในเรื่องราวแห่งศักดิ์ศรี ความมุ่งมั่น และความเชื่อที่ไม่มีวันมอดลงในหัวใจของมนุษย์